วันนี้ได้เวลาตัดหญ้ารอบๆสวนกันอีกแล้วหญ้าขึ้นรกมากเลยค่ะและพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะคะ
ค่ะ
ว่าน้องมดใช้เครื่องตัดหญ้าตัวไหนนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องตัดหญ้าโอซุกะไม่ว่าจะหญ้าขึ้นหนาขึ้นรกแค่ไหนนะคะ
กะ
โอซุกะตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะลุยงานหนักได้ตัดหญ้าพุ่มหนากิ่งไม้ได้สบายด้วยใบตัดวงเดือนใหญ่สูงถึง
ค่ะ
แปด นิ้ว น้ำหนักเบาใช้งานสะดวกด้วยดีไซน์ที่ให้จับถนัดพอดีมือผู้หญิงก็สามารถตัดได้สบายเลยหญ้ารอบๆสวนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หนามากเลยค่ะ ตอนนี้น้องมดก็ลุยไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ตัดเร็วแรงไม่มีสะดุดค่ะด้วยมอเตอร์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ขนาดที่แยกกับเฟืองเกียร์แรงพร้อมลุยงานหนักมอเตอร์ไม่ไหม้ง่ายค่ะและอันนี้ก็จะเป็นต้นตำลึงนะคะน้องมดก็เก็บไปให้น้องไก่ได้กินด้วยค่ะ
ใหญ่ ค่ะ
ตอนนี้น้องมดก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะไวมากเลยนะคะ
ค่ะ
และกล่องสินค้าเครื่องตัดหญ้าตอนนี้ที่ขายใน
คะ
TikTok นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงกล่องเป็นธรรมดาค่ะ เพราะขนาดมันยาวเกินกำหนดของ
ค่ะ
TikTok ถ้าลูกค้าได้รับเราไม่ต้องตกใจนะคุณภาพและทุกอย่างของสินค้าเหมือนเดิมค่ะ
คะ
แค่เปลี่ยนกล่องเพื่อทำการจัดส่งได้ และจะพับกล่องสินค้าไปให้ด้วยค่ะ
และ
เครื่องตัดหญ้าโอซุกะตัวนี้สุดยอดเลยค่ะน้องมดชอบใช้มากเลยนะคะ ตัดหญ้าเกลี้ยงเลยค่ะ เมื่อตัดหญ้าสะอาดเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ผักสมไทยกับตำลึงที่เก็บมานะคะน้องมดก็จะเอาไปให้น้องไก่ได้กินกันค่ะของโปรดน้องไก่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
โยนไปน้องไก่กินกันใหญ่เลยค่ะ